แปลงของพี่เนี่ยที่มาทำน่ะมันเป็นเพราะสาเหตุอะไร
นาย่างไตนึ่งกับ
มันไม่มีเลยเหรอ
กับ
มันตายนึ่ง นะครับ คือปัญหาเหล่านี้เป็นหมดไหมแถบแถบเนี้ย
หมดเลยครับ
ของพี่กี่ไร่
ห้าไรครับ
ห้าไร่ เป็นกี่ต้น
เป็นโรยว่าเลย
เป็นร้อยกว่า ลักษณะของต้นที่สามใช่ไหม
นี่ไม่ใช่น้ำเลี้ยงนะ
อืมอันนี้เป็นยาง
ครับ
ออกแล้วมันไหลด้วยนะมันไม่ใช่ออกเฉยๆ
ครับ
ใช่ไหม มันไหลลงมาแล้วนี่เห็นไหม หนึ่งเดือนจะเอาอะไรมาก ถ้าเกิดห้าเดือน
ไอ้คนนั้นไล่ปุยนู้ไปเร็วเลย
ครับกราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ พบกันกับพ่อหมอเช่นเคย วันนี้พ่อหมอได้ลงมาเก็บแปลงของพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ ของหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับ เราจะไปดูกันว่าแปลงที่ทำไว้เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ แปลงน้ำยางไหลไหมนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรไปดูกันไปมาเชิญ สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวใส่มดแดงนินจาเออโชว์ความหล่อหน่อย อ่ะแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
กับผมนายไพรัตน์ทิพย์กับบ้านบ้านระเด็ดตำบลบ้านระเด็ด อำเภอเกียนซ่ากับ
ครับผม อ่าจังหวัด
สุราษฎร์กับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานี แปลงของพี่เนี่ยที่มาทำน่ะมันเป็นเพราะสาเหตุอะไร
นาย่างไตนึ่งกับ
มันไม่มีเลยเหรอ
กับ
มันตายนึ่ง นะครับ คือปัญหาเหล่านี้เป็นหมดไหมแถบแถบเนี้ย
หมดเลยครับ
ของพี่กี่ไร่
ห้าไรครับ
ห้าไร่ เป็นกี่ต้น
เป็นโรยว่าเลย
เป็นร้อยกว่า
ครับ
แสดงว่าเกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่
ครับ
นะครับ เราจะไปดูกันนะครับ ว่า แต่ก่อนที่ที่มันเป็นนี่มันมันมีไหลมีแย้มมีอะไรให้เห็นไหม
เละเป็นเอเละเพื่อนนั่นคือไล่ดีแล้วก็หดปือมัดปือมัดปือครับแต่ก็หน้าตายแห้งไปเลย
อืม ก็หายไปเลย ไม่มีเลย
ครับ
นะครับ ไปไปดูกันต้นแรก ต้นแรกนะครับ
เอา
เมื่อกี้สำลักไอ้แมงบ้งนะครับ กิน <laughs> กินใบไม้ แมงบ้งขึ้นคอ
น้ำแค่ดีนี่
น้ำแตกเลยนะ
ครับ
น้ำมันแค่นดี
ครับเมื่อก่อนนี้เฉยแต่มันจะหมดไปเลยน้ำ
แต่ก่อนนี้ถ้าจะหมดนิสัยคือเป็นน้ำเลี้ยงออกมา
ครับ ครับ
ไม่มียางอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
นะครับอันนี้คือสาเหตุนะครับที่มันเป็นใช่ไหมพี่
อ่ะนี่ต้นแรกนะครับ เราเห็นแล้วอยากดูตรงอื่นไหม ตรงนี้ก็แบบนี้ ตรงนี้ก็แบบนี้ ครับนี่นะ
ถ้ามันได้ ถ้ามันไม่ออกก็ไม่ออกใช่ไหม
อ่าที่น้ำเลี้ยง
อืมอันนี้ถึงน้ำเลี้ยงเลย <laughs> เยอะเยอะจัด
เพราะว่าเปลือเปลือมันบาง
แล้วแต่พี่เลยเลือกเลยครับตรงไหน
<laughs> เดี๋ยวว่าตรงนี้เรียน
เออ เดี๋ยวจะหาว่า เออไม่บังผล
ไม่ไม่ไม่มีน้ำยางเออ
เห็นไหม
อะไร
ถ้ามันไม่มีมันไม่มีใช่ไหม
ครับ
เออพี่บอกว่าข้างบนจะมีมันมีใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นเห็นหรือยังครับ
เนี่ยตัวนี้เนี่ยตายไปไม่เลยครับผม
ไม่เห็นหรือยังทีนี้
ก็ผมแบบนี้มาครับ
เห็นหรือยังว่า ข้างบนไม่ใช่ว่าจะมีเสมอไปนะครับเราจะดูข้างล่างกันอ่ะดูข้างล่าง <laughs>
นะครับอะไรอะไรได้ตรงนี้ตรงนี้ หรือว่าหรือว่าดูข้างล่าง เราจะดูข้างล่าง
นี่ครับ ต้นที่อาการมันหนักมันจะประมาณนี้เนาะแต่นี้ก็มีไหลให้เห็นแล้ว บนไม่มีเลยแต่ข้างล่างมาแล้วครับ มาดูต้นที่สามนะครับจะตรงไหน
เอา ตอนนี้ก่อนนะ
ลักษณะของต้นที่สามใช่ไหม
นี่ไม่ใช่น้ำเลี้ยงนะ
อืมอันนี้เป็นยาง
ครับ
เอามาดูต้นที่สี่
เคยลักรถไอ้เลย
ใครมาขโมยตัดออก
เคยมาลักใช่รู้เลยเลย
ฮะ ใครมาขโมยนี่
แต่มาขโมยใช่เลย
เพิ่งเริ่มสร้างจริงๆเพราะว่าตรงนี้ดูสิครับ มันจะหายไปตามที่เราคุยกันเมื่อกี้ มันจะไม่มีนะครับ มันเริ่มสร้างออกมาถ้าตัวเนี้ยเปลือกตัวนี้มันแห้งปุ๊บมันก็จะกระเทาะเหมือนตัวนี้
มันจะเป็นตึงนุ่ยนะตึงเปว่านเนี่ยมันจะตึงเอาน้ำย่าง
ครับ พอมันกระเทาะออกปุ๊บเนี่ยมันก็ถึงน้ำยาง
เกือบตึงดู
เราก็ได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ อ่ะต้นที่ห้านะครับ
โอ้
อ่ะ <laughs> เมื่อกี้ใบเมื่อกี้ นี่นะครับมันก็มันแต่ว่ามันเปิดเราเปิดแรกๆใหม่ๆมันจะข้นแบบนี้
อ่า ครับ
ใช่ไหมครับ
นะครับเรื่องยู่เผือมันจะเซยเผืออะไรก็มันหมดไปเลย
อื ม
อันนี้น้ำย่างก้นดีนะ
อ่าอ่าอ่า อ่ะมาดูต้นที่หกนะครับ
เอา เอา
เป็นต้นที่หกนะ
หมดแล้วจิ้มแล้วตัวนี้จิ้มแล้ว
มาดูต้นที่เจ็ดนะครับต้นนี้
นี่แหละ รถได้เยอะมั้ง
มา
มันก็เป็นน้ำน้ำเลี้ยงอะ
อืม
ตอนนี้กำลังสร้าง
น้ำเลี้ยงก็
อืม
กำลังสร้างน้ำ
ต้นที่แปดต้นนี้ อ่านะครับถ้ามันสร้างมันจะเป็นแบบนี้ เนาะเหมือนต้นต้นนั้นมันยังไม่ค่อยสร้างเท่าไหร่แต่มันก็เริ่มนะครับ
ครับไอ้นั้นบางทีน้ำละปุ้ยไม่ได้เลย
น้ำมันละปุ๋ยหนี <laughs> ดูร่องน้ำนะครับไม่ใช่เมื่อกี้นะดูร่องน้ำนะแต่ละต้นนะติดติดกันเนี่ยร่องน้ำหมดเลย
ครับบางที ครับบางทีน้ำ
เอามาดูต้นที่เก้าดิใช่ไหม
ใส่ได้ที่น้ำยาง อืม
อืมนี่นะครับมาไหล
ครับจะได้
ไหลนะครับไม่ใช่ว่าออกแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ว่าซึมเฉยๆ
เดี๋ยวเราคำผมเอา เอาลิ้นมาโต๊ะรัดเลยครับ ต้องคุณไม่ต้องนะ แต่คุณไม่ต้อง
ไม่ดูนะครับไม่ไม่เมื่อกี้ต้นที่เลยนะต้นที่หกกับต้นที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นทางน้ำใช่ไหม
อ่า
เจ้าตัดหรือเจ้าถากนี่ ไม่
เออ
ตัดหรือถากนี่
จ้าเลยเลยผมมีโคนเนี่ยเลยผมวิบวิบกับว่ามันตายนึงเพอมีโคนเนี่ยเลย้
แล้วแล้ว โอ มันก็จะสมควรที่ตายนึ่งแล้วพี่ดูสิเนี่ย
นี่สร้างเป็นปนีพี่นะเป็นอย่างไรนึงมันโคนบอก
มันจะสร้างได้ไหมนี่
ครับ
นี่นะครับ
แต่นี่ผมล้มติดโรงเรียนที่โรงเรียนผมโคนเลยพี่
อ่า นี่นี่นี่เอามาดูมาดูมาดู เป็นไง
อ่า
เป็นไงเนี่ยออกแล้วมันไหลด้วยนะมันไม่ใช่ออกเฉยๆ
ครับ
ใช่ไหม มันไหลลงมาแล้วนี่เห็นไหม หนึ่งเดือนจะเอาอะไรมาก ถ้าเกิดห้าเดือน
ไอ้คนนั้นไล่ปุยนู้ไปเร็วเลย
โอ้ยเห็นไหมคนที่ได้ปุ๋ยจะลงนี่ได้ปุ๋ยไม่ใส่ปุ๋ยมาก่อนเอาใส่ปุ๋ยมาก่อนก็พี่ไปกรีดต้นอื่นได้ไหมก็ลองกรีดไปไปดูว่ามันจะได้นานขนาดไหนเราก็ลองดู
วันนี้เราทำกี่ต้น
สิบต้น
พลาดไปกี่ต้น นับเลย
สองต้น
สองต้น
ครับ
สองต้นมันเป็นอะไรสองต้นถึงพลาด
ทางน้ำครับ
เดี๋ยวนะครับผมไม่ได้นี่นะคือมันเป็นทางน้ำจริงๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ว่าไอ้นี่เนาะเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันจะ
ทางน้ำ เพราะ ไม่ใช่วันนั้นผมมาถึงแค่เนี่ยคุณตกคำผมไม่ไปลองดูพี่
อืมนะครับคือมันเป็นทางน้ำผ่าน
ครับถึงแกว่าตรงนี้เลยอ่าครับถ้าทางนี้
อ่าอ่าวันนี้นะครับเราทำทั้งหมดสิบต้นพลาดไปสองต้นนะครับคือพลาดนี่ก็คือ
ทางน้ำ
อย่างมีทางน้ำด้วยแล้วก็อีกหนึ่งอย่างมันก็ไม่ได้รดที่เต็มที่นะครับเพราะว่าน้ำอาจจะสะหนีไปหายไปได้นะครับแต่ต้นที่เปิดเปิดมานะครับถ้าพักฟื้นอีกนิดนึงแล้วเพิ่มโดสบำรุงเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง มันก็อาจจะปกติขึ้นมานะครับพักระยะยืดออกไปอีกเนาะตอนนี้เรามาดูแค่หนึ่งเดือนที่จะให้เห็นว่าจะปกติเป็นไงนะพี่
มันจะหมดไปเลยนะเนี่ยตัดตัด
มันจะหมดไปเลย
ครับ
คือมันไม่มีนะครับอันนี้
เนี่ยเนี่ยพอย้อนขึ้น
ไม่ย้อยอย่างนี้ใช่ไหม
อ่านี่หมดเลย เกหมดเลยเกหมดเลย
อืม นี่นี่มันย้อยอยู่
เพราะมันเป็นเม็ดเนี่ยเป็นเม็ดพอเป็นเม็ดนี้แล้วหมด
นี่ อืม อืมอืมอืมนะครับมันมาอยู่นะครับกำลังเริ่มสร้างเนาะอ่ะวันนี้ ถ้าร้อยคะแนนให้กี่คะแนน
คือว่า เต็ม
ไม่เต็มสิจะเอาเต็มเลย
ไอ้เต็มไปเลยกะตอนเต็มได้มั้ย แต่ลูกก็มันเหลือมสร้างนี่มันรอทางน้ำไง
<laughs> ไม่ อ๋อให้เต็มคือเห็นใช่ไหม
ครับเพราะว่าทางน้ำมันเป็นทางน้ำกันเรามาทำที่ทดลองไง
เห็น อืมครับผม
แต่ถ้าเป็นหัวควรนะ ถ้าเป็นหัวควรเป็นสภาพนี้ก็คือเต็มไม่ได้เลย ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ถ้าเป็นหัวควรแต่นี่มันเป็นรองน้ำซึ่งไม่รู้ปุ้ยอะไรกินไม่อะไรกินอ่ะ
อ่า
พอใช้ใช้กับคุณตกไปแล้วนะ
ครับผม
อ่า
ใส่แล้วก็ฝนตก
ถึงไงครับให้เต็มไปเลย
Okay.
ก็คืออ่ะวันนี้นะครับผมยืนอยู่กับพี่ไพรัตน์
ครับ
ใช่ไหมครับถ้าใครไม่เชื่อว่าผมยืนอยู่พี่ไพรัตน์จริงเนี่ยหรือว่ามาทำแปลงทำไมคุยดีจังอย่างนู้นนี้ได้จ้างพูดหรือเปล่าจ้างพูดไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้จ้าง
ครับ
อ่ะให้โทรถามได้ที่เบอร์อะไรพี่เบอร์พี่
ศูนย์แปดห้า
ครับ
เจ็ดแปดสี่หกหกสี่แปดครับ
ครับผมอ่ะโทรมาสอบถามได้นะครับว่า มันแก้ได้ไหมมันจะช่วยได้ขนาดไหนนะครับโทรมาสอบถามดูดูนะครับอ่ะวันนี้ก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจพ่อหมอเกษตรด้วยนะครับ Facebook YouTube พิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตร พร้อมแก้ปัญหาทุกพื้นที่ทุกสถานการณ์นะครับแต่ว่าฝนตกน้ำท่วมอย่าเพิ่งเรียกไปนะ <laughs> เดี๋ยวถุงยังชีพหาไปไม่พอนะครับอ่ะวันนี้เราสองคนก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ